สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักวิธีการเลือกจักรยานเก่าญี่ปุ่น อันนี้คือป้ายทะเบียนรถมีสีเทาและสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะแสดงจังหวัดและก็เลขทะเบียน ถ้าถูกขโมยหรือจอดผิดที่ตำรวจก็สามารถเช็คข้อมูลและตามเจ้าของได้ค่ะ ต่อไปคือสัญลักษณ์ผ่านมาตรฐานญี่ปุ่น มีสองแบบค่ะ สัญลักษณ์แรกคือ บี เอ เอ ย่อมาจาก Bicycle Association Approved นะคะ จะผ่านมาตรฐาน เก้าสิบ ข้อของญี่ปุ่น ต่อไปสัญลักษณ์ เอส จี สังเกตว่า S จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้แสดงว่าเจ้าของได้ทำประกัน แล้วก็รถนี้ได้ผ่านมาตรฐานของบริษัทประกันค่ะ ค่ะ สองคันนี้เป็นตัวอย่างที่ร้านเรามาให้ดู เป็นจักรยานแม่บ้านที่ได้มาตรฐานและขายดีมาก มีเกียร์ มีไฟ ตะกร้าด้านหน้า ซ้อนท้ายได้ ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท หากท่านใดสนใจและผ่านมาแถวเซ็นทรัลเวสเกต ก็ลองมาปั่นดูได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ
ติดต่อเบอร์